ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมางานที่สนามมวยไดโนไฟท์ ถนนเส้นกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารครับ เส้นตัดใหม่ครับ นี่คือหม่องสนามมวยครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมมื้อนี้เป็นเรียกว่านัดพิเศษนะครับ เป็นเบิร์ธเดย์ของท่านผู้หมวดกฤษณะ จันทร์เพ็ญนะครับ หรือหมวดงุ่นนะครับ เจ้าของสนามไดโนไฟท์ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งบรรยากาศโฮเซลของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดปลาคายครับ อาสามารถนะครับ นี่ครับ แขกเพิ่นหลายหลาย แต่ว่าหันบ่มีน้ำแข็งสู่แขกกินนี่ยังว่านี่ยังว่านี่ครับ กำลังลงน้ำแข็งนี่พี่น้อง เครื่องดื่มก็มีหลายนะครับ นะครับ อันนี้ครับป๋าเติ้งครับ ผู้ไล่มวยคืนนี้ครับ ผู้รับผิดชอบคู่มวย เป็นไงป๋า ความพร้อมมื้อนี้ เอ้า
100% ครับ
100%
มาตั้งแต่ 4 โมง มาถึง 4 โมงแล้วครับ
มวย 35 คู่นี่ มวยฟรีนี่ พยายามให้มันไปแต่งตัวทางในเด้อป๋าเด้อ
ครับ เดี๋ยวจะบอก
บอกพ่อลงโลดประกาศเลย
ครับ บอก
นี่ครับ
โฆษกประกาศให้เข้าทางในครับ
เฮ้ย รูปหล่อป๋าเติง รูปหล่อ
แต่ว่าใครมันมี
เราเป็นผู้จัดการเวที สจ.พลังนะครับ นี่ครับพ่อผมครับ ป๋าสมานกางเกงมวย สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องยูทูบของผมนะครับนี่ แต่นี่คือพ่อฮักครับ ลูกฮักพ่อ แต่ว่าพ่อบ่เคยฮักลูกนี่
อันนี้เป็นเพื่อนกับลูกชาย เป็นเพื่อนกับหนุ่มกอล์ฟสารคาม โปรโมเตอร์มือหนึ่งช่วงนี้นะ ของร้อยเอ็ด
ช่วงนี้งานแกกำลังเข้าตัว
เป็นมือหนึ่งกันว่าล่ะ
รู้สึก โอ้ย อย่าว่ามือหนึ่งเถอะครับ เอิ้นว่าโปรโมเตอร์เพิ่นเรียกใส่ซะ ครับผม
วันนี้ชุนเล้าเหลา พ่อตั้งฉายาให้เพิ่นชุนเล้าเหลา
เพราะว่าเพื่อนก๊อฟสารคามกับผมนี่ก็ซ้ำเป็นเสี่ยวฮักกันนะครับ เว้าถึงผลงานของหนุ่มก๊อฟช่วงเดือนนี้ก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับ อยู่บ้านเมืองบัว เกษตรวิสัย วันที่ 15 วันที่ 15 พฤษภา ใบมวยก็ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นผมยังสิลงเฟซ
คุณลูกชาย
ให้ครับผม
ยิ่งหาผู้หมวดเนี่ย
เดี๋ยว บอกทีละคน
คนไทยถามหาอยู่ทำไม
เดี๋ยวทีละคน ทีละคน เดี๋ยวทีละคน แล้วก็อีกรายการหนึ่งที่หนุ่มก๊อฟรับไว้อีกสองรายการ ก็คือวันที่ 6 บ่ 6 นี่ 6 มีมิถุนาดงครั้งใหญ่ แล้วก็วันที่ 9 อยู่เมืองสรวงของวันนิมิตร
29 อีก
แล้วก็ 29 อยู่โรงเรียนวังยาวโกสุมพิสัย
โอเค สารคาม
ครับ นี่คือผลงานของเสี่ยวก๊อฟสารคาม ครับ นี่มาเบิ่งพ่อผมกินก๋วยเตี๋ยว พ่อฮักผมนี่ ประกาศเรากินก๋วยเตี๋ยว เราว่าถ้าเราบ่ได้กินดากเป็ดนี่มันบ่แล้วเด้
ใช่ อาจารย์ขวัญชัยถามหาอยู่ ทำไมกลับก่อนเวลาเนี่ย
เออ บอกกันเองได้ดินะ
เกือบโมงหนึ่งฮอดบ้าน
ออกจากแก้งคร้อ 5 ทุ่ม บ่ฮอดบ้านตี 5 ได้ไหม
แม่น พ่อเดี๋ยวหา เอ้า 5 ทุ่มไปไสก็ไม่เห็นคน ไอ้มอมย่า มอมย่าให้ซื้อเอ็มร้อยมาให้ นี่เราก็บ่อยู่ล่ะ มอมย่าเนาะ เจ้า เราบ่อยู่เจ้าก็กินตัว ท่านว่ามอมย่า
ป๋าเรารับงานหลายครับ เทิงแก่ซุ่มปี่มวยไปหากิน
บ่ได้แว่นั่นบ่ ของเขาประจำว่าบ่ได้โกว่า
บ่เด้อ กินหยังบอกเลย มันง่วงนอน ผมนอนอยู่บ้านเนี่ย โคกโคใช่ก็นอนเลยเด้นั่นบ่ไหวกลับมานอน มันจ่าเออ มันจ่าปตทครับ มันจ่ามันบ่ไหวดิ
งานนี้
ผมมาแต่ที่ต้องค่ำผมอดไปซอยอาจารย์ซื้อได้นั่น
มื้อนั้นผมยิ่งโอ้หางเคียงนี่จะพูดดีแล้วคุณลูกชายผมเฮ็ดบอกหางเคียงโฆษณาหางเคียงนะพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเอาทีละอย่าง
พุ่นล่ะเขาย่างมามีแต่สาวลาวถือว่า
สาวลาวหรือไทยเดี๋ยวก็สิได้รู้กันดอก แต่ว่าผมบ่สันทัดแนวนี้แม่พ่อ
เขาก็หันว่ามันก็ค่อยเป็นไปตัว
อันบ่เป็นสันทัดบ่เป็นสันทัดศรีอุทาเด้ พะนั้นเพื่อนก๊อบผมดอกนั่น
โอ้
มีเพื่อนก๊อบ
หาถุงมาใส่กระดูกเลยเด้อ
มีเพื่อนก๊อบสารคาม แล้วก็เพื่อนแก่นศักดิ์ศรีกุลศึก อายุส่ำกันเลยนี่สามคนนี่
เอาแก่นศักดิ์ศรีกุลศึกรุ่นเดียวกันดิ
37 ปีส่ำผมแม่นแล้ว
ไอ้แดนไกลเลย
บ่ฮู้ครับ แต่ว่าที่ซ้ำๆกันนี่มีสามคน โอ้ สี่คน มีก๊อบสารคาม มีบักตั้มร้อยไข่ อันนั้นมันตายไปแล้วล่ะ บักตั้มร้อยไข่ แล้วก็เจ๊ไม้ซีโนมวยไทย แต่เพิ่นนี่แม่เสี่ยวดอกนี่ แต่ว่าแกก็ให้เกียรติผม แกก็เอิ้นอ้ายอ้ายก็อยู่ตลอด ก็ส่ำเป็นแม่เสี่ยวกันน่ะ อายุส่ำกัน
แวะอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวบักเรื่อง
แล้วก็
เรื่องยื่นมาหั่น ไปถ่ายให้กูถ่ายรูปมึงให้เลยว่า เดี๋ยวกูลงให้ดอกให้ดอก
แล้วก็แก่นศักดิ์ แก่นศักดิ์ศรีกุลศึก
มาแล้ว มาแล้ว นั่นน่ะ มาแล้ว สวัสดีครับ
เอ้า
บ่มีครับ หม่องจอดน่ะ จอดนี่ละ
เอ้า คุณหมอมาแล้วบ่ อ๋อ โฆษกมาแล้วครับ หาหม่องจอดอาจารย์ พ่อลงรถ หาหม่องจอด หาหม่องจอด ครับผม
จอดน้ำผู้หมวดเลย
เดี๋ยวยังเหลือหมออ่อน พี่ผู้หนึ่งนี่ จ้าอ่อนมานี่
มาแน่ล่ะ
เออ หันหน้ามาแน่อีก ช่วยเลยดิ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ โฮแซวครับ นี่มาเบิ่งปลาไข่ครับ เจ้าของร้าน
หนูขาย หนูขาย
หนูขายมา โอ้ย สวัสดีครับผม พร้อมบ่ดากเป็ดมื้อนี้ พร้อมบ่มื้อนี้
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ใส่ดากเป็ดอ่ะ
นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ นี่ใส่ดากเป็ดนี่
โอ้ย มีแต่ดูกเนี่ย
ตัวเขาไหลถอดมาติ <laughs>
<laughs>
ปลาไข่ช่วงนี้ เรามีงานต่อเนื่องนี่เราออกจากนี่ไป แล้วก็วันที่ 3 บ่ อยู่กู่กาสิงห์ยามเว็น แล้วก็วันที่ 6 บ้านหนองใหญ่ศรีสมเด็จ แล้วก็วันที่ 8 อยู่กุดเป่งยามเว็น แล้วก็ไหลไปเขาวงต่อบ่พ่อ
แม่นครับผม
เออ
เขาวงอ่ะ วันที่ใดก่อน
วันที่ 8 ต่อจากกุดเป่งครับ กุดเป่งซะก่อน พ่อหมาน พ่อมาเลย 8 พค พ่อมากุดเป่ง แล้วก็ยังไหลไปเขาวงต่อ
กุดเป่งหมดเลย
ศาลกุดเป่งเลยไหม เส้นไปหนองพอกเลยไหม
โพนทอง
ที่ 8 กุดเป่ง
โพนทอง
ครับ
วันที่ 9 ไอ้
ตะกี้แหม ตะกี้แหม
เออ วันที่ 9 เขาวง
บ่ครับ มื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกันดิ
กุดเป่งยามเว็น
โอ้ แต่เนี่ยยามคืน
ครับ ยังขึ้นไปเขาวง ศาลเจ้าปู่มเหสักเขาเจ้าเอาละ
กลางคืน
วันที่ 8
ครับ วันที่ 8 มื้อเดียวอะ
เอาอันปลาไข่ไปใส่ไป
ปู่ถลา
นี่ว่าช่วงระยะนี้พ่อหนีจากก๋วยเตี๋ยวเมืองอาจบ่ได้ ถ้าหนีจากก๋วยเตี๋ยวเมืองอาจพ่อบ่ได้ขายตายเลย
<laughs>
ใครจะมืออำนาจเนาะโอ้ยใส่ถุงน้ำกับท่านแต่ว่าราคาบ่มีว่ะ บอกเบิร์ดว่าลูกพ่อได้เนี่ยให้ผมต้นทุนโอ้ยตายกู พวกซุ่มลูกหลานกับพ่อขอเลยซุ่มลูกกับเมื่อย เอาเลย โอ้มีทุนาโอ้ยอย่าบอกเง่าไปไกลไป
มันอะไรกันนี่ล่ะ
เออกันเอาใกล้ๆก่อน
ใกล้ๆกันนี่นะ8 9นี่นะโอ้กับ8นี่นะ
8นี่ละ
ไอ้พุทธภาพ
8นี่ก็8คุณเปียงเลยกับมานี่นะครับ น้องไง
น้องใหญ่วันที่6
เออ6 7 8นี่อะไรกันเป็น 7บ่มีเขาก็8
7บ่มีครับ
ตอนนี้
ว่าเกี่ยวกันไว้ในเรื่องเนี่ย
โอ้
ครับ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ว่าอาจารย์เขาไปประกาศเรื่องนั้นเดี๋ยวว่าผมผู้เดียวนี่
เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
โอ้ยอย่าบอกครับ
เอาบอกครั้งนี้ถามผู้บวช
แม่นบอกครับ
6 โมงเลยพอดีปล่อยมวยไหม
สั่งเลยปะสั่งเลยอยากกินหยัง
อาจารย์
ครับ
6 โมงไอ้เล็กก็มาแล้ว รออาจารย์ประกาศ
อย่าพาอยู่คอยครับแม่ผม
โอ้กัน
เอากินเลยนี่กินเลยนี่สั่งแม่ปลากาดเลี้ยงนี่
เจ้านายกินก๋วยเตี๋ยวนี่ร้านยัง
เส้นหยังบอกเพิ่นเร็วสิเอาเส้นหยังน่ะ
เล็กแม่นบ่ครับผม
เป็นเกาเหลาแม่เราผมมีข้าวเจ้าอยู่
อ๋อ
เออเป็นเกาเหลาเพชรเดี๋ยวเราเขากันเขาอีกครับแม่วะเนาะ
เออกองทัพต้อง
หลาย
เดินด้วยท้อง
เยี่ยมมากเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เดี๋ยวไปเอาเขาไว้สิ
ครับ
เขาไปอีกคน
หัวลำหัวนะหัวลำบ่ได้ล้อมผาอย่างดี
บ่ได้น้ำเด้อกูจะน้ำห้อนเด้อน้ำ
มีหมอลำสิ่งน้ำครับ เราก็รู้สึกว่าแม่เดือนเพ็ญรับเชิญหมอแรง เป็นงาน birthday ของท่านผู้หมวดกฤษณาจันทร์เพ็ญ นะครับ เพิ่นก็ได้ฉลอง ตำแหน่งหมวดไม่ป้ายแดงน้ำครับ หมอแรงมีมวยให้ชม30กว่าคู่ครับมวยเริ่มสุก6 โมงครึ่งเป็นต้นไปครับ
ของน้ำเพิ่นสอนคนลบไปเฮียน
ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปย่างเบื้องบรรยากาศ นี่มาอีกร้านหนึ่งครับ ร้านน้องแม็กหรือร้านป๋าเดชศิลป์พลสิทธิ์ มือผู้ประกบมวยอีกท่านหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มาเด้อมาซอยกันเด้อผู้ใดมากันทั้ง
รู้สึกว่าเขาจะมีคิวต่อนะวันที่8เนาะอยู่กุดเป่ง ไปไหว้ปู่กุดเป่งเฮาปะ
แม่น
ไปไหว้ปู่กุดเป่ง ครับ
กว้างเลยนะ
ไปไหว้ปู่กุดเป่ง
ไปน้ำบ่ได้ดอกยาก
รู้สึกว่าครูมวยจะออกมาแล้วนะเพิ่นเผินนะ
กำลังประสานมื้อนี้งานด่วนครับงานด่วน
เดียวละ
งานด่วนมวย
พอเห็นป๋าไหมนี่เพิ่นแย้มสู่ฟังอยู่ว่าอีหยังกอบอองลี่ตีกับเพชรแค้นใหญ่บ่ กูเด่นๆก็ประมาณนี้ละ
กำลัง
กำลังสกรีนอีกอยู่ว่าซั่น
เราว่ามีแต่มวยดีแน่นอน
ครับ
เอามวยระดับ
ถือว่าปู่กุดปิงนี่บ่ได้เฮ็ดมวยมาโดนแล้วเนาะ บัดนี้กลับมาฟื้นอีกเทื่อนึงเนาะโดยทีมงานคณะกรรมการเทศบาลบ่ หรือคณะกรรมการศาลเจ้าบ่ครับ
แม่นแม่น
โพนทองของเฮา รู้สึกว่าเบิ่งฟรีนะครับ
มวยฟรี มวยฟรี ที่ 8 พฤษภากลางเว็น กุดเป่ง
8 พฤษภายังเว็น
บ่แม่นโฆษก มันเขาสิเอาพยานพ่อหลวงโลดบ่ยังวะนี่
โอ้ ไปนำแน่ ไปนำแน่
ก็อยากให้ไปอะละ อยากให้อาจารย์พ่อหลวงโลดไปอะละ ครับ รู้สึกว่าอองลี่ตีกับเพชรแคนใหญ่พะนะ
ครับ คู่มวยกำลังสกินอยู่ มีได้สโลว์ออกมาแล้ว ไอ้ไข่หวานกับดวงใจพ่อ มายิง
โอ้
ไอ้ไข่หวานดวงใจพ่อ ไอ้แสนเก่งตีไอ้กุหลาบขาว
แสนเก่งตีกุหลาบขาว อัน
ครับ ครับ ได้
รู้สึกว่าศึกนี่มีผู้ใดเนี่ย ก็ประกบมวยซอยกัน บอกชื่อเนี่ยครับ มีผู้ใดเนี่ย ศึกอยู่กุดเป่งวันที่ 8
ก็มีป๋าหำ ชุมแสง ดาบไหม
ครับ
ก็มีเดชศิลป์นี่แหละ สามคน สามก้อนเสานี่ละ
พระบิดาของเฮาเนาะ คือว่าเพิ่นขาบวมบ่ช่วงนี้ ก็ให้กำลังใจลาวเนี่ย ขาบวม พอเขาเอิ้นมาไปประกบมวยเซาบวมซ้ำพะนะ ครับ ก็ประมาณนี้ละ
อย่าลืมติดตาม
เว้าหยอกกัน เว้าหยอกกัน ครับผม 8 เนาะ อยู่ศาลเจ้าปู่กุดเป่ง
มวยฟรี มวยฟรีกลางเว็น
วันที่ 8 นี่เป็นมื้อออกใหม่เดือน 6 ครับ เขาเจ้าเลี้ยงปู่เลี้ยงบ้านเนาะ ครับ ก็จะมานี่แหละครับผม โอ้ แม่ค้าหลายครับพี่น้อง ปานตลาดคลองถมเลยล่ะ สนามมวยไดโนไฟท์ของคนนี้ครับ กาฬสินธุ์ อยู่ถนนเส้นกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารตัดใหม่นะครับ มีหมอลำพร้อม นะครับ โอ้ย หาเบิ่งร้านค้าก่อน เขาคือว่ามีน้ำเฉาก๊วย มีหยังขายนี่ เบิ่งกัน นี่อีกร้านหนึ่งครับ ฝากกดติดตามช่องยูทูบด้วยเด้อครับ เวลานี้ขายหยังเนาะครับ นี่มีหยังขายนี่เนาะ อ๋อ ยำสด อ๋อ ยำทำสด ครับ ครับ โอ้ มันหมานเด้อครับเด้อ ก็จังได๋คือก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบผมไว้เด้อ ชื่อช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬเป็นภาษาไทย ครับ โอ้ ยำเป็นตาแซ่บ ขายชุดจักบาทครับนี่ครับ
มี 60 80 100 ค่ะ
60 80 100 มียำแบบไหนบ้างครับนี่
มียำรวม ยำตีนไก่ ยำหมูยอ มีครบค่ะ เมนูในนี้เลยค่ะ มีหมด
สั่งได้ สั่งได้ สั่งได้หรือยังครับนี่
สั่งได้แล้วค่ะ
เอา มียำหมูยอไหม
มีค่ะ
เอายำหมูยอใส่ตีนไก่เด้อครับ หนึ่งชุดเด้อ
ได้ค่ะ เอาชุดเท่าไหร่ดีคะ
เอาชุดละ 60 ก่อนก็แล้วกัน ครับ ไปชิมดู
เผ็ดนะคะ
นี่ครับ ตรงร้านนี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ครับ ครับ ไปส่งหน่อยเด้อ เอาพอดีพอดีครับ
ได้ค่ะ
ก็ไม่ต้องเผ็ดมากเด้อ ขอบคุณครับ มันหมานครับ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เอามาด้วยเด้อ ผมจะให้กดติดตามช่องยูทูบผม
ได้
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ จังได๋ก็ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบของผมครับ เพิ่งเปิดใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ซะก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ